ไอ้รวมไทยสร้างชาติ
นี่กำลังกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
รวม รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
หายหน้าหายตาไปนาน ปรากฏว่ามีรายงานข่าวเข้ามาว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้หายไปไหน
ไปไหนคะ
นะฮะหายไปนี่แหละฮะไปตกเบ็ด
อ๋อเหรอ
<laughs> ไปตกปลา
หาปลาอยู่เหรอคะ
นะฮะไปหาปลาบอกพี่โบ้งผมไม่ใช่หรอกแถวอีสานมันแรง <laughs> มีปลานะฮะ คือรายงานข่าวบอกว่า ไปเฟ้นตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งสสของภาคอีสาน
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นแกนนำเพราะว่าเขายังไม่ได้ตั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคกำกับดูแลภาคอีสานใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ไปเฟ้นนะฮะปรากฏว่าที่แน่ๆที่ได้ตัวมาแล้วพอจะโชว์หน้าโชว์ตาได้เนี่ยนะฮะทั้งหมดเก้าคนฮะทีมงานขอภาพสสเก้าคนนี้ขึ้นจอหน่อยฮะ
อ่ะ จะมีคุณจำลองครุฑขุนทศนะคะ
ฮะ เออเริ่มอันนี้โคราชโคราชโคราชก่อนโคราชสามนะฮะโคราชสามนะฮะอ่า
อ่า พันตำรวจโทสมชายเพศประเสริฐค่ะ
แล้วก็ประนอมโพคำนะฮะนี่โคราชนะครับนะฮะต่อต่อไป
อ่า
ทีมงานทำผิดนะฮะ
ค่ะ จังหวัดผิดนะจังหวัดผิดนะ
ครับเพราะว่าเพราะว่าข้างบนหัวเนี่ยมันจะมีนครราชสีมาอยู่นะฮะทีนี้มหาสารคามทองหล่อพลโคตรนะครับกับ กุลมาวตีสิริโกมุตนะครับอันนี้ตอนนี้เขาเขียนมาผิดนะฮะ
ค่ะ จังหวัดผิดค่ะ
ส่วนขอนแก่นคุณธนิกมาศรีพิทักษ์นะครับอำนาจเจริญเป็นคุณธีรชัยสิริขันธ์
ค่ะ
แล้วก็
ศรีสะเกษคุณพรศักดิ์เจริญประเสริฐ
ศรีสะเกษ เสียลาวนะฮะ
อ่ากาฬสินธุ์
แล้วก็กาฬสินธุ์
คุณวิทยาภูมิเหล่าแจ้งค่ะ
รีบเอาออกครับเราใส่ผิดนะฮะรีบเอาออกนะฮะ นี่ฮะ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับรายงานข่าวจากรวมไทยสร้างชาติ ยังบอกอีกนะฮะว่ามีนักการเมืองระดับท้องถิ่นบ้านใหญ่หลายจังหวัด มีการเจรจาลงตัวจะสมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นหนองบัวลำพูนครพนมสกลนครและมหาสารคามเป็นต้นนะฮะ พักกันสักครู่
ค่ะ
ดูหน้าดูตาแล้วเป็นไงฮะเก้าคนมีความหวังให้พลเอกประยุทธ์ไหมฮะน้องมิวฮะ
ก็พี่โบ
นอกนอกเหนือจากพี่มุ่งอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์เมื่อวานนี้ที่ราชบุรี
เอาตามพี่โบหวังแล้วกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่าแต่ว่าราชบุรียังไม่จบนะศึกนะเดี๋ยวลุงป้อมจะลงไปอีกรอบหนึ่ง
อ้าว อ้าว
<laughs> โอเคพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้าย